What the hell is this อยากเก๋ๆได้คนเองดะดะฮะ ยูสวัสดีครับเดี๋ยวจะครับอะไรของพวกมันกันวันนี้ วันนี้เรามาในเกม Identity V นะครับผมนะตอนนี้ได้ไมค์ใหม่มากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะขอลอง test ไมค์ใหม่หน่อยนะครับว่าไมค์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าคลิปจะเป็นยังไงนะผมนะยังไม่ได้ฟัง test อัดคลิปเลยลอง stream แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ฟังเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่า stream เป็นไงขอมาลองอัดคลิปก่อนละกันเดี๋ยวไปนั่งฟังในไลฟ์ในคลิปทีเดียวเลยแล้วกันนะผมนะ มาอยู่กับด่านสวนสนุกชาแสนจานะผมนะ อือหือผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมก็ยังเล่นไปแค่ประมาณสามสี่รอบเองผมก็ยังเด๋อๆอยู่เลยนะผมนะเป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเด๋อเนี่ย ไม่เด๋อสิไม่ใช่ช่องนี้ <laughs> ก็เสียบเราก็ประมาณนี้แหละฮะเด๋อๆมันคือปกติมีหูขึ้นครับผมกำลังคิดอยู่ว่าเขาอยู่ไหนวะ อืมผมไปก่อนก็ได้คนที่ตรงนั้นอะเดินหาคนอื่นก่อนกัน เซอร์ไปไหนหมดวะ หูไม่ขึ้นแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขอชาร์จเกจเพิ่มใหม่แล้วกันนะ เราไม่ต้องรีบนะเราชาร์จเกจเพิ่มก่อนก็ได้แล้วเจอเรือมันดีกว่าไงเกมเนี้ยแต่ประเด็นคือมันหาไม่เจออะ อยู่ในนี้ปะ ใช่ไหมใช่นี่ไงว่าแล้วเชียวใครอ่ะ อ่าใครวะดูไม่ทันอี skin ไม่ไม่ใส่ skin อะไรไม่รู้ว่าดูไม่ออก มานี่เลยอ๋อสมบัติแร่ดอตันเหรอ มานี่ไอ้นมไปไหนวะ เดินกลับด้วย มานี่ดิ อุ้ยไฟดูเอฟเฟกต์เลยเหรอรีบเหรอครับพี่ อ้า ไอ้เหี้ย แหมมึงโอ้โหปาติกเกอร์ มานี่มามึงอะมานี่มา โอ้ยแล้วโดดโอ้โห หัวกูโน กูปิงยัดแม่งเอาไม่โดนด้วยเหี้ย โอ้โหยับและไอสัตว์ เรียบร้อย อ้าว ใครวะ มีมีคนหนึ่งด้วยเหรอเด็กน้อย บังไม้ก่อนกัน มันอยู่ด้วยกันสองตัวเหรอวะ ไม่อันนี้เด็กน้อยหรืออ๋ออยู่กันสามตัวเลยนี่หว่า อ๋อไอเด็กเปรต มานี่ดิ มานี่ดิขอตัวนึง มึงก็ได้มานี่ มาอ๋อคือหมอจริงด้วยมานี่หมอ ไอ้เราเบิกเลยขึ้นเลยแย่ละ โอ้ยปั๊มไม้เลยว่ะปั๊มไม้แล้วก็ฉีดนมว่ะไม่ต้องฉีดนมฉีดเท่าไหร่มันก็ไม่ใหญ่อยู่ดีนมมึงอะ แบนก็คือแบนคุณหมอมาเนี่ย โอ้ยอีเด็กเปรต ไม่ไม่โดนบ้างเลยถ้าโดนนะ ดูดแม่งเลยไม่ต้องไปอ่ะ นี่ไงกูบอกแล้วไม่ต้องไปมึงอะไรมึงจะอะไรมึงจะเอาไหมจะเอาปะล่ะจะหมัดจะมวยจะอะไรก็ได้เดี๋ยวทำไมเมาส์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 ผมเพิ่งเห็นเมาส์เออเมาส์หายแล้วโอเคนอต้ามันกูเห็นนะ มานี่ดิ นี่ไงไปก่อนดิแผล แตะเลยเหรอ ถามแค่นี้แหละว่าจะแตะเลยป่ะไม่ต้องขึ้นโอ้ยครบซับกันเต็มที่เลยโว้ย เอาแปะไม่เลยอย่างนี้ถามว่าจะอุ้มไหมไม่อุ้มหรอก เอ้ยมานี่หนุ่มใครวะ นี่ไง อ๋อนายอีบ ไม่เป็นไรยกยกแม่งเลยแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยมาไม่ทันลืม มึงลุกมาใหม่มึงก็นอนใหม่ได้กูไม่ซี ไอ้เหี้ยอะไรกัน กดกดอะไรวะวะ กดอะไรวางโอ้ยวางสวย ดีนะเจอปุ่มพันพอดีเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วแป๊บนึงนะ เอ้ามึงยังไม่มาเหรอ เฮ้ยแล้วตีทะลุหน้าต่างได้นะ ไม่ตีอ่ะไม่พอละไม่ยุ่งหรอกมันละมาแขวนก่อน จับจับนั่งก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้นั่งฮะสวัสดีต้องนั่งก่อนละ เอ้า อยู่อยู่กันอย่างนั้นแล้วก็มานี่ นี่ไงไปก่อนดิแผล เขาจะมาช่วยฮะ พุ่งไปเลยอุ้ยพุ่งไกลขนาดนี้เหรอ รอฮะรอเราไม่รีบเราไม่รีบตีเราไม่รีบตี มานี่หนุ่มแม่งเอาเกตอะ โอ้ยจะเลอะจะจะเลอะ นี่ไงยังไม่รีบตี นี่ไงอุ้ยก็บล็อกด้วยว่ะสวยจัดแต่ละเวลาแต่ซ้ำเด็กน้อยก่อนนะ มานี่ไปไหนเด็กอีเด็กเวทมานี่ มึงไปดอนด้วยอีกตัวหนึ่งอะ เด็กกูรู้ได้อยู่เนี่ย เอ้ยบ้าเอ้ยมันเดินออกเหรอวะ มึงคิดจะช่วยเหรอ โอ้ยหัวกู เฮ้ยตีไม่โดนเลยไงวะ ตีตายหมดอ่ะ โอ้ยมันโอ้โหยไอพวกนี้ก็ family กันดีจังเลยเนาะที่เวลาผมเล่นนี้เจอแต่ family มาฮัลโหล มึงก็นอน ไอ้นี่ตัวหนึ่ง ยูฟรีเหรอฮะยูฟรีเหรอฮะ ตีนอน นอนได้หมดอ่ะพวกแกอ่ะถ้าแก๊งเลยไปนอน ถึงเวลานอนแล้วล่ะมา โอ้ยเหนื่อยเลยเจอตี้อะไรอย่างนี้เนี่ยสรุปตี้นี้มันไม่มาปั่นหรอมันมาทำอะไรวะได้มาป่วนเกมเหรอ มาละมาเอาอีกแล้ว มานี่ไม่ต้องฮิว เฮ้ยโดนด้วยเหรออ๋อ ผมจะตีสะบัดเพื่อให้หลอกให้มันไอ้นี่มาหน่อยเมื่อไรผมไปแขวนแขวนเก้าอี้อื่นก็ได้ปะเดี๋ยวนอตันจะวิ่งปลาแม่เหล็กแต่เราเว้ยเราไม่แขวนไปที่อื่นแบงเลยแล้วกันไม่ต้องแม่เหล็ก ไอเด็กเปรตนี่น่าจะเฟสสองแล้วปะ นั่งไอ้หนุ่ม มามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันจะรอดูดมันจะรอดูดเว้ย เดี๋ยวนะไอ้นี่มันตัวมันนี่หว่า เฮ้ยตัวเก้าอี้ตัวเก้าอี้ได้ยังไงอ้าว my god ชิบหายกูละ นอน ขอบคุณที่ cancel เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ cancel นี่หว่า ไม่ต้อง ไม่เหล็กหมดแล้วสวย นอนพวกมึงอ่ะเดี๋ยวแม่เหล็กไม่หมดเหรอ มางี้มา เดินไล่ก่อนเดินไล่ก่อนแป๊บนึง ขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อนก่อน เขาจะเอาไม่ได้เว้ย ไม่ทันอ่ะขอบคุณนะ ได้แบบฟรีด้วยนะเอ้าล้มกันหมดเตี้ยนี่หว่า มานี่ไปไหน เฮ้ยมันลุกมาแล้วอีเด็กนอนนอนสาย เหลือ นอตัน แหมเซ็ตแม่เหล็กรอด้วยไม่เป็นไร ผมไม่รีบผมไม่รีบผมไม่รีบ ไอ้ แม่งเอ้ยเดี๋ยวรอรอรอหมอขึ้นรอหมอลุกขึ้น ผมรอหมอลุกขึ้นอยู่ ตีแม่งนอนให้หมดอ่ะไอ้พวกเนี้ย โดนใครวะโดนหมอ เขาซับปุ่มอะไรวะซับปุ่มทีวะโอเค เราจะจะอุ้มมินี่ก่อนได้ไง ทันเปล่าไม่ทันหรอกอ๋อไม่โดนด้วยเหรอ เดี๋ยวไม่โดนเลย โทษทีนะพอดีว่าคนนี้กูหวัง ไม่ให้คนนี้หรอก มานี่แล้วกูอุ้มด้วย มานี่เลยตีเลยเอาฉีดนมหมอ ฉีดนมหมอฉีดนมหมอกูบอกแล้วอย่ามาฉีดนมเรียบร้อยนั่งสี่อีสปอร์ต หล่นสี่มีเกียว <laughs> มันเล่นอะไรของมันกันเนี่ยตี้เนี่ยแหละถามจริงใครไม่ลุกวะ มันจะมีคนไม่ลุกอ่ะ จับวางแม่งไงเก้าอี้ไกล <laughs> นั่งเฝ้าแม่งดีกว่าปะ ผมไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ผมรอมันต้องมีคนลุกเองอยู่แล้วเว้ยรอมันลุกสักคนหนึ่งอ่ะลุกมาดิผมจะตีซ้ำให้ มันต้องลุกคนหนึ่งฮะแล้วอีกคนนึงจ่ายลุกพร้อมกันเพื่อให้ผมเลิกเป้าคนตี เอามาเล่นอย่างนั้นเว้ย แต่ <laughs> ผมไม่สนใจอุ้ยดูมันคานดิเฮ้ยไปไหนนม เก้าอี้มันอยู่ไกลอ่ะกูไม่ลุกไม่ยุไม่ไม่จับอ่ะเสียเวลา เพราะถ้าจับไปเก้าอี้พูดถึงคนอื่นลุกแน่ๆผมรอรอมันลุกเองครับคนเนี่ย ถือนี่นะถือดูดมารอนะไอ้คนดูดลุกไหมล่ะ ไม่ล่ะหาแค่นี้เราลุกไหมล่ะจับหมอมา จับดังก็ได้อะ เสียเวลาเนี่ยไงมีลุกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาใหม่ก็ได้เมื่อกี้ก็นั่งแค่พ่อก็แบบมาเล่นเฉย <coughs> ไปฮะเรากลับดีกว่าทุกคน หนึ่ง step สอง step มันไปไหนวะ นี่เนี่ยพุ่งมาละกลับครับ คุณกลับคุณกลับ นี่ไงอยู่นี่ <coughs> ได้ช่วยหรือเปล่าถามแค่นี้แหละว่าได้ช่วยหรือเปล่า แต่ลูกเองไปแล้วนะ นี่ไงถามมาแล้วว่าจะช่วยหรือเปล่าเมื่อกี้ใครเป็นคนรู้คนแรกอะตอนตั้นปะ เมื่อไรจับตะอีฟก่อนกันแหละมานี่ เขาวิ่งไกลไหมเขาวิ่งไกลอยู่ไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> เล่นอะไรกันตีได้อยากรู้ผมสงสัยมากเลยมีคำถามขึ้นในหัวแบบเขาจะมาเต็มหัวหมดเลยเขาเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้นะประเด็นเขาจะมาด้วยกันแหละสภาพเนี่ย <coughs> มานี่เราตั้นหมุนสักทีสองทีไป ขอแปะอีโบดเลยปัดไส้ เรียบร้อยยอมแพ้ไปแล้ว <laughs> อีอยากวะเนี่ยเขาเล่นอะไรกันอะตีเนี่ย ฮะผมมีคำถาม ผมไม่เข้าใจเปกันบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยชอบกันไหม ก็ช่วงนี้อาจจะกลับมาเล่นเกมไอเดบ่อยๆขึ้นนะผมนะเพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไรนะ <coughs> เจ็บคอ <coughs> ไม่เสียเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์พูดคุยได้ทุกคนนะครับมาใหม่มาแล้ววันนั้นเตรียมพร้อมนะบทที่หลายๆคนที่ที่คิดว่าตั้งแต่เล่นแต่ไม่ทำเพราะว่าไม่เก่ามีปัญหานะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคนบ๊ายบายนะครับ
I'm the bad guy. Duh.